ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขภูมิเลข เอ่อนิมิตเลขความฝันของปู่วัดป่าอุดรนะคะงวดที่ผ่านมานี่ ปู่ก็ให้ แปดเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดนะคะกับเขาตรงๆคือห้าเจ็ดล่างนะคะ งวดนี้ปู่ก็ให้มาแล้วเลขข้างบนหางหนึ่งข้างล่างหางหนึ่งนะคะแล้วก็มีเลขธูปนะคะจะเป็นตัวใดเดี๋ยวนนทิยาสิพาเขาไปชมน้ำกันก่อนจะไปเบิ้งงวดใหม่เดี๋ยวนนทิยาจะซูมให้เห็นงวดที่ผ่านมานะคะเพื่อว่าเป็นพยานหลักฐานว่าเลขของปู่เขาจริงๆนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็มีเบอร์โทรติดต่อปู่เด้อค่ะเด้อ นี่นะคะงวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองห้าหกห้าปู่วัดป่าอุดรนะคะ นะคะมีแปดเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดกับหนึ่งห้าเจ็ด ตัดให้สองตัวกับหาเจ็ดหางเดียวกับเขาหาเจ็ดล่างนะคะงวดนี้สิเป็นตัวใดเขาไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับปู่วัดป่าอุดรไปน้ำกันเลยค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
ฮัลโหล อืมอืมเจริญพรพร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วค่ะ
อืม
มาหันร้านมันแย่งโทรศัพท์
อืม ว่า พูดคนที่เป็นได้ซ่าแน่
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะช่วงมัน
อืม
อ่าสี่หามื้อเนี่ยนนทิยากับบ่ได้ไป ใส่ยากเฮ็ดให้มันกับฝนมันตกเอามันซุ่มเก่าออกแล้วก็
อืม
จะปลูกซุ่มใหม่ยาก ก็เลยบ่ได้โทรไปหาปู่
เขาอยู่ท้องหดวิธีนี่เนาะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะเขาอยู่
อืมคุณปู่ก็ได้เป็นเลขสามตัวเพิ่นก็ให้เป็นตัวเนาะก็เจ็ด
ค่ะ
ห้าเจ็ดก็จับออกห้าเจ็ดก็เข้าล่างเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
อืม เอาหดนี่บัดนี้ หดนี่ก็ได้เป็นตัวคือเขาล่ะ
บอกค่ะปู่ฝันหรือปู่ไอ้
อืมเป็นเลขนิมิตนี่ล่ะเป็นนิมิตฝันนี่ล่ะ
ค่ะเลขนิมิตฝันมันบ่ค่ะ
อืม
ก้นหน่อยไง
เอาพร้อมเนาะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะก้นหน่อยก็ยากยาก
อืมลบเป็นอย่างนั้น อันเป็นเลขสามตัวก็มีหกหกหนึ่ง
ค่ะ อันใดก็ปู่หกหกหนึ่งบ่ค่ะ
แมน
หก หก หนึ่ง
อืมเอาก็จับออกสองตัวก็จับออก หกหนึ่งหกหกละขันจับออกเลย เองให้อีกสามตัวหนึ่ง
หกหนึ่ง หกหกค่ะ โอ้ยเนาะ
แต่มีเลขล่าง
ค่าเลขล่าง
เลขล่างกับเก้าหนึ่ง
เลขล่างเก้าหนึ่งค่ะ
อืมแต่ไม่เคยนี่หรอกไม่บนไม่ล่างกันนะ
บอกค่ะ
เลขล่างกับเลขล่างมันเจ็บกันกลับโบก็จะไม่กลับมันก็เก้าหนึ่งเก้าคนที่ห้องมันมั้ง
ปูขันนั่นเลขเลขสองโตบนนี่คันเน้นเน้นหกหนึ่งบอกค่ะ
แน่นเน้นเน้นหกหนึ่ง
ค่ะเน้นหกหนึ่งข้างล่างค่ะเก้าหนึ่ง
อืม แต่ไม่เลขธูปอันนั้นเด้อผู้จุดธูปไปได้
เดี๋ยวค่ะ
มีเลขธูปผู้จุดธูปได้อัน ได้สองเจ็ดสามเลขธูปจุดธูปนะ ผู้จุดธูปนั่นมั้ง เป็นเลขธูปอืม
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปูค่ะเสียงเขา
อืมว่าเป็นอย่างอืม
ว่าเป็นหยังเหรอปูแต่ว่าทางช่องเขาเจ้าสิว่าหนูไหมค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ฮัลโหลปู
ธรรมดาเล็กหน่อย
โอ้ยปูนู่นน่ะกับบ่มีเด็กน้อยบ่มีหลานสิเฮ็ดคลิปก็สิง่ายไปไสก็สิง่าย
เออไปยังดอกธรรมดาแหละ
ท้อไหมคะท้ออีหลีบอกตรงๆปูเลขเลข
เอาเลขธูปแล้วมีมีเลขธูปเอาไว้ลงมันนั่นนะพระอาจารย์มันมาเลขธูปแล้วมีสองสองเจ็ดสาม
สอง เจ็ดสาม
อืมแล้วตัดออกก็เอาสามเจ็ดนะ
สองเจ็ดสามเลขธูป
อืมอืมตัดตัดเด่นกับนี่
สามเจ็ด
อ่า เออตัดออกเป็นอ่าตัดออกเป็นอ่าสามเจ็ดนะเพราะว่าเจ็ดสามอยู่ในหันนะก็จะตัดเอาตัดออกตัวเดียวกูเดียวคือสามเจ็ดนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม นี่เลขธูป
เดี๋ยวเดี๋ยวนนทิยาทวนนะคะเนาะเลข
อืม
เลขนิมิตปูน่ะจะเป็นหกหกหนึ่ง ตัดออกมาก็มีหกหนึ่งกับหกหก
อืม
ตัวเน้นตัวเน้นเลขสองตัวก็จะมีหกหนึ่ง แล้วเลขข้างล่างปูให้เก้าหนึ่งหางเดียวคือเน้นเน้นเก้าหนึ่ง
แมน แมน
แล้วเลขธูปเลขธูปปูจุดนั่นเป็นสองเจ็ดสาม ตัดออกมาสองตัวปูให้สามเจ็ดตรงกันบ่ค่ะ
แมน อืมแมนแมนท่านนี่แหละ
ค่ะนนทิยาเขียนเรา
อันอันเบอร์โทรเขียนเบอร์โทรปู่นั่นไหมล่ะเขียนเบอร์โทรอันขึ้นมันนั่นแม่ปู่วัดป่าอุดรนะเป็นเบอร์โทรเบอร์นะ
จะจะจะมีโค้งสุด เบอร์โทร
อาจจะมีผู้อยากทำบุญรวมปู่น้ำ
เบอร์โทร
อาจจะมีสายบุญ
ค่ะเบอร์เบอร์โทรปูปูปูบอกมาเลยค่ะเดี๋ยวนนทิยาสิเขียนตอนนี้ให้เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องน้ำปูนะคะ อ่า
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามแปดเจ็ดสาม
สามแปด เจ็ดสาม
อืมมาเจมีผู้อยากเก็บทำบุญร่วมผู้ได้ก็ได้กระเบียงมาสี่สิบกล่องแล้วล่ะ
บ่ค่ะปู่
เป็น
ปู่วัดป่า
ได้กระเบียงที่ทุ่มกันญาติโยมมาเฮ็ดน้ำละล่ะกันได้เอาไปร่วมใส่กันก็ได้หมื่นกว่าบาทก็ได้ไปซื้อกระเบียงมาไว้แล้วแต่ว่าก็บ่ทันได้พอดอก
ค่ะ
มันหลายเติบเนาะที่มาเห็นก็ใหญ่อยู่เนาะมันก็สิหมดประมาณร้อยกล่องหมดละ
แม่นค่ะ
เออก็ได้มาสี่สิบกล่อง แต่หมื่นกว่าบาทอยู่อันก็เป็นยังบุญอยู่อัน
ค่ะ
เอฟซีเพิ่นก็ทำซอยผู้ละเล็กผู้น้อยตื้มกันอีกนะ
ค่ะ
เนี่ยก็ร่วมกันแล้วก็ได้ตกหมื่นกว่าบาทอยู่ผู้เอาเลยเอากระสังกับเบียงอ้อยกับท่านพ่อดอก
ค่ะ
ยังขาดไส้ขาดขาดปูน แล้วก็ให้ค่าสร้างอีกนั่นละก็ยังอยู่ก็เลยปูก็เลยให้แนวทางไปต่ออีกนี่ละอาเทีย
ค่ะ
เอฟซีเพิ่นอยากทำบุญท่านอย่างนั้นอีกก็ อาเทียได้สั่งใส่ร่วมกันอย่างเจ็ดใส่วัดใส่ว่านี่ละ
ค่ะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขปู่กับเขา
มี หมานเนอะอาเทียอยากทำบุญ
แต่ว่าสงสัยบ่รู้ว่าเขาเจ้าบ่ได้ซื้อจังใดเพิ่นบ่เห็นผู้ใดติดต่อมาไหมคะ
อืมบ่เป็นหยัง
นะคะแล้วลงเบอร์โทรปู่ให้แล้ว
นี่ละงวดที่มานี่ละก็ได้อืมมันก็สิอาจสิบ่มีคนได้งวดเมื่อกี้นี่ก็ได้มันต้มเลขดังเลขกันหลาย
แม่นค่ะเลขดังหลาย ดังทั้งห้าเจ็ดทั้งเก้าเจ็ด
แมนคือได้ก็สิได้งวดนี้ละเพราะว่าเลขกู้ก็ให้แบบ ปั้นขาดเลยหกหกหนึ่งเนี่ย
อ๋อหกหก
แล้วก็ล่างอีกเก้าหนึ่งพร้อม เพราะว่าบ่บ่บ่ได้ให้หลายตัวนะ
ให้น้อยโต
เน้นบนแมนบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเลย
บ่บ่มีโค้งแม่นบ่ค่ะ
บ่
ค่ะบ่บ่มีโค้ง
อืม
คลิปเดียวเลย
แมนสุดเดียวเลยจบเลย เอาทำนี่เนาะใต้คิดไว้
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะนนทิยาก็รบกวนผู้สนิทละค่ะ
เอฟซีเพิ่นก็นี่นั่นก็หาแค่อยากทำบุญร่วมปู่ก็ให้ผู้เขามาเบอร์นี่ละ
ค่ะเบอร์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสาม สามแปดเจ็ดสามเนี่ยแม่นบ่ค่ะ
อืมแมนหาแค่นั้นก็โทรมาเบอร์นี่ละ เออบัญชีเพิ่นบ่ให้ออกอากาศก็ซื้อหลังไมค์ก็ได้โทรมาปู่ก็ได้
แม่นค่ะ ให้แม่นโทรหาปู่เอานะคะเนาะผู้ใดอยากอยากได้หมายเลขบัญชีก็โทรติดต่อปู่โดยตรงคือศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสามสามแปดเจ็ดสามเนี่ยแม่นบ่ค่ะ ค่ะนนทิ
ใส่ทั้งตรงนี่ล่ะเป็นตื้อให้ปู่แน่แล้วก็เป็นประธานบุญให้ปู่น้ำแน่
ค่ะ
อาจจะมีผู้อยากเห็นรวมปู่
ค่ะ
อาจจะมีผู้สิโศกผู้หมันอืม เอาทำนี่เนาะ
ค่ะค่ะนนทิยากับกราบนมัสการค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
มีโศกน้ำปูน้ำเด้อจะลืมเอาไว้น้ำปูน้ำเด้อ
ค่ะ
เอฟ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 มินก็เลย
เลขนี้ได้หนีมักตะเก้าหนึ่งกับสามเจ็ด นนทิยามักเลขมีสามไหมคะ
น้ำมาเจนั่น สามตัวก็จะลืมสามตัวแห่งนั้นกันเขายังจังแห่งนั้นเนี่ย
ค่ะค่ะ
เออเออจะเริ่มพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่วัดป่าอุดรปู่เพิ่นให้ เลขสามโตวบนคือหกหกหนึ่งตัดลงมาก็คือหกหนึ่งกับหกหกนะคะตัวเน้นคือหกหนึ่งนะคะ เลขสามตัวกับหกหกหนึ่งที่นนทิยาขีดเส้นใต้สีแดงไว้นี่นะคะ เลขข้างล่างปู่กับไห้เม็ดเดียวคือเก้าหนึ่งนะคะ แล้วก็เลขธูปปู่จุดได้สองเจ็ดสามนะคะ ตัดลงมาเป็นสองตัวปู่มั่นใจสามเจ็ดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทาง ของปู่วัดป่าอุดรนะคะนนทิยานี่เป็นสะพานบุญให้นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้ใดอยากทำบุญร่วมทำบุญปูกระเบื้องวัดป่าก็ติดต่อไปเบอร์นี้เด้อค่ะเด้อเบอร์ปู่สายตรงนะคะ ปู่วัดป่าอุดร เอ่อ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสาม สามแปดเจ็ดสามนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสาม สามแปดเจ็ดสาม ติดต่อสายตรงปู่วัดป่าอุดรนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ